ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ทุกท่านนะครับผม ท่านผู้ชมครับ มาเจอศาลใหม่อีกที่ที่หนึ่งครับ อยู่บ้านหนองไผ่นะครับผมนะ ก็วันนี้คือศาลตรงนี้เนี่ย คือศาลเจ้าปู่สำราญนะครับศาลเจ้าปู่สำราญ พอดีผมมาเจอ ที่นี่พอดีเป็นศาลใหม่ที่จะมาถ่ายทำให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน แล้วก็พร้อมจะมาขอโชคขอลาภพอดีเจอ แม่ป้าครับผม เพิ่นมาทำความสะอาดอยู่นี่พอดีเลยนะแม่ป้าเนาะ มาทำความสะอาดพอดี ชื่อว่าศาลเจ้าปู่สำราญนะครับ แต่ว่า ท่านผู้ชมครับ เห็นแต่รูปปั้น ปู่เนาะแต่ว่า ถ้าเป็นไปได้อยากได้รูปปั้นใหญ่ๆเนาะ
จ้า
เนาะใหญ่ๆเนาะ
แม่นอยู่
จะได้รูปปั้นใหญ่ๆนะครับท่านผู้ชม
ปู่ มาขอจังซี่เพิ่นก็ให้
แม่นบ่
วันนี้
แม่ป้าชื่อว่าไดครับนี่ ยายชื่อว่าไดก่อน
แม่แต๋ว
แม่แต๋วนะครับผมแม่แต๋วเพิ่นมาทำความสะอาดตรงนี้นะครับผมเนาะ
จ้า
ที่ศาลเจ้าปู่สำราญอันนี้เป็นศาลใหม่นะท่านผู้ชม คือเดี๋ยวเรามากราบมาไหว้มาขอโชคขอลาภเพิ่นเพิ่นมาเลี้ยงปู่พอดีเห็นมัน เพิ่นกลับมาได้มาความสะอาดมายังเห็นป่ะนี่ปู่มันก็กินอิ่มหนำสำราญเรียบร้อยแล้ว
มื้อวัน
แม่นเห็นป่ะน่ะ
มื้อวันนั้นศีล
ครับ
แม่ก็มาอันนี้เพิ่น
โอ้
มาเลี้ยงเพิ่น
มาเลี้ยงเพิ่นมา
จ้า
เพิ่นอยู่นี่ผมสอบถามเนี่ยคนในหมู่บ้านเฮานี่เพิ่นมาขอโชคขอลาภหลายบ่
ก็
หรือว่ามาเรื่อยๆผู้ที่ผ่านมา
เออมาเรื่อยๆแล้วก็บาดนี้ก็ มาขอหยังเพิ่นก็ให้ เหมือนแม่อยู่ได้ล่ะ
ก็ให้สมหวังดังปรารถนาอยู่มาแม่
จ้า
โอ้นะครับ
ได้อยู่
มาที่นี่แม่พ่อสีหูข่าวๆว่า ศาลหมองนี้นี่เพิ่นสร้างปีพศหยังครับ
แม่ก็บ่ค่อยฮู้เด้อ
เพิ่นได้เขียนไว้บ่
มีเขียนไว้บ่ล่ะล่ะ
แม่แต๋วว่า เพิ่นได้เขียนพศศาลไว้บ่หรือว่าจังใดหรือว่า อันนี้น่าสิเฮ็ดใหม่เนาะ
เฮ็ดใหม่
แล้วศาลเก่าเพิ่นอยู่ไสแม่
ศาลเก่านี่น้อยนั่นอยู่หลังบ้านอยู่
อยู่หลังบ้านเพิ่น
จ้า
โอ้ศาลเก่าปู่นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งครับ
จ้า
นี่ครับก็สิมีสร้างกับหมาบริวารเพิ่นเนาะ
จ้า
บริวารเพิ่นนะครับ
เขาไป อันมาเลละบาดนี้ เขาได้ละบาดเขาก็ซื้อมันก็ตายแล้วล่ะหลาน หลานมันตายเหรอ มันก็ซื้อมา
ซื้อมาซื้อหยังมานี่นะ
จ้า ซื้อมาไหว้อีปู่
มาไหว้ปู่เพิ่นนะครับท่านผู้ชมเนาะนี่ครับบริวารเพิ่นครับ นะครับ ผมก็เอาโมไซค์มาท่านผู้ชมถ้าเอารถใหญ่มาไม่ได้นะจอดไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นถนนมันน้อยนะครับ ผม ทางมันแคบท่านผู้ชม นะครับ เจอศาลใหม่นี่ผมบอกไว้เลยนะ คือถ้าเจอศาลใหม่เนี่ย บอกไว้เลย ให้อย่าพลาดเด็ดขาด ถ้ามาขอโชคขอลาภเพิ่นนี่เลขมักสิเข้าเด้ สิบอกให้อีหลี แม่น เลขมักสิเข้า มื้อนี้สิมาขอเพิ่น ขอปู่เพิ่นนี่ ขอก็คือ นั่น อย่าบอกเด้อเพิ่นให้ 40 กับ 12 นี่บ่แม่นเด้ <laughs> บ่แม่นเด้ บ่แม่นเด้นี่ อันนี้บ่แม่น อันนี้บ่แม่น เออ
นี่ลูก
ฮะ
นี่ วางหมู่แม่มา อัน เห็นมาไหว้เพิ่นหั่น เพิ่นนี่
ครับ
นี่ นี่
เพิ่นให้นะ
นี่
ที่แม่มาไหว้เพิ่นช่วงใด
ช่วงสองสามมื้อนี่ลูก นี่ นี่
อ๋อ เพิ่นมาให้นะ
จ้า
อ๋อ นี่ นี่คือ
นี่ นี่
คือแม่ป้าเพิ่นจุดไว้นะครับ เลขธูปนะท่านผู้ชม
นี่ สามสี่คนมาหาอันนี้ นั่นล่ะ
โอ้ 464
จ้า นั่นล่ะกับ
464 โอ้ ท่านผู้ชม อันนี้คือเพิ่นมาขอ
จ้า
นะครับ
เออ นี่ตัวนี้ได้ ตัวนั้นอันมันหมดแล้ว
ตัวนั้นหมดแล้ว
จ้า
464 นะแม่เนาะ
จ้า นั่นล่ะ ผู้แม่มาขอสี่คนนี่ล่ะ เพิ่นจุดธูปแล้วเพิ่นบอกจังซั่นล่ะ
อันนี้บ่มีท่านผู้ชม
ห้า เป็นบุญห้าจะถือ
เอาบ่เนี่ย เดี๋ยวผม มื้อนี้ผมถือสิจุดต่อ
แม่น
มื้อนี้สิขอเพิ่น
นั่นล่ะ
นะครับ
ขอเพิ่น
แม่นครับ นี่ขอเพิ่น อันแม่หม่องนี้มันเป็นโนนอีหยังแม่นี่
เออ ก็โนนอันวางอันนี้เพิ่นอยู่นี่ล่ะ
ว่าไง ถ้าภาษาบ้านเฮาเอิ้นว่าบ้านเก่าเพิ่นแม่นบ่
จ้า
โอ้
แต่กี้อันมันหก
ครับ
มันหกแล้วบาดนี้ แม่ก็ค่อยกวาดค่อยปัดออกให้มันสะอาดสะอาด
ครับผม
นี่มันบ่ค่อยได้มาเฮ็ดมันเลย นี่มัน
ที่จริงเนี่ยโพนเนี่ยมันบ่แม่นสิสร้างง่ายๆเด้
แม่น
ถ้าว่าปลวกก็ถึงบ่ได้ใหญ่ปานนี้
แม่น
ว่างั้นเนาะแม่เนาะ
แม่นอยู่ลูก
เขาเอิ้นว่าบ้านเก่าปู่
แม่น
บ้านเก่าปู่ ถ้าเป็นภาษาบ้านเฮา ศาลผู้ใดก็ซ่าง ที่ว่าอยู่หม่องบ้านใดก็ตาม ถ้าเป็นโพนอยู่หลังศาลเด้อแม่นโลดเด้อ
แม่น
เพิ่นเอิ้นว่าบ้านเก่า บ้านเก่าเพิ่น
จ้า
นะครับท่านผู้ชมเนาะ กับแม่แต๋วนะครับ
จ้า
นี่ครับ ปู่เพิ่นก็จะเป็นรูปปั้นประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเนาะ เห็นไหมครับ รูปปั้นประมาณนี้ เดี๋ยวเขามาขอเพิ่นเอา งวดนี้แหละครับท่านผู้ชม งวดวันที่ 16 พฤศจิกายนนี้ 2566 นี้นะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชมเด้อ อันนี้แอ่งอีหยังนี่แม่
แอ่งน้ำเพิ่นลูก
อ๋อ แอ่งน้ำปู่
จ้า
อ๋อ แอ่งน้ำปู่ท่านผู้ชม นะครับ อันนี้ก็เป็นข้างหลังนี่ก็เป็นทงนาเด้อท่านผู้ชม แต่ว่าเขาเพิ่นยังไม่เกี่ยวดอก เขามันล่ม ก็ยืนเป็นบางเทีย นี่ครับผมศาลเก่าเพิ่น เดี๋ยวผมสิออกไปทางพุ่นท่านผู้ชม นี่ท่านผู้ชมหลังศาลปู่นะครับ นี่ครับ นี่ศาลเก่าเพิ่น เดี๋ยวผมขอเดินก่อน นี่ครับ ศาลเก่าเพิ่น ศาลเก่าปู่นะครับ ศาลใหม่นะท่านผู้ชมนะ ถ้ามาเจอศาลใหม่เลขมักจะเข้าเด้อ ให้เบิ่งดีๆเด้อท่านผู้ชม บ่มีหยังเนาะ ศาลเก่าเพิ่น อันนี้ก็เป็นหลังศาลนะครับ หลังศาลปู่ ข้างล่างก็จะเป็นขี้ตมติดเนาะ แต่ว่าผมหา พ.ศ. สร้างบ่เห็นเลยท่านผู้ชม เพิ่นบ่ได้เขียนไว้หรือเปล่านะครับ คือเพิ่นบ่ได้เขียนไว้หรือเปล่าท่านผู้ชม เพราะว่ามันไม่มี พ.ศ. สร้างเลยนะครับ นี่ครับ พญานาค เพิ่นก็ นี่ครับ ของ ครับ นี่ครับผมท่านผู้ชม ของไหว้เพิ่นกะเอามาเทไว้นี่เนาะ ให้เจ้าที่เจ้าทางหรือบ่นี่นะท่านผู้ชม นี่ครับ ซึ่งแม่แต๋วเพิ่นก็อยู่นี่เลย นี่ท่านผู้ชม มีฮอดพระพุทธรูป เศียรเพิ่นไปไสล่ะ ครับ มีฮอดแม่นางกวักท่านผู้ชม แม่นางกวักนี่ เศียรไอ้หัวเพิ่นบ่เห็นแล้วกับแขนเพิ่น เห็นเลขนะ ตรงนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นโนนเพิ่นท่านผู้ชม ผมก็บ่ฮู้ว่ามันไปหม่องใดแน่ นี่เพิ่นเมื่อเบิ่งหันผมก็เห็นแม่แต๋วเพิ่นมากวาดทำความสะอาดแถวๆหม่องนี้แหละครับผม เนาะ ก็บ่ได้มีหยังครับ มีแต่โพนธรรมดานะครับ โพนเอิ้นว่า ถ้าเปรียบเทียบภาษาก็เอิ้นว่าบ้านเก่าเพิ่นนะครับผมนะ แต่ก็ให้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ มาตามให้ มาขอให้ มาเจอศาลใหม่อะไรแบบดีๆ แบบมาให้เบิ่งนะครับ มาขอโชคขอลาภเพิ่นนะครับ งวดนี้เพิ่นสิให้หมู่เจ้าแน่นอนนะครับผมท่านผู้ชมเนาะ แต่ว่าผมหาแล้วได้แม่ บ่มีเลข พ.ศ.
บ่
บ่มีเลย พ.ศ. บ่มี พ.ศ. สร้างเพิ่น
แม่ก็บ่ค่อยได้เนาะ บ่ค่อยได้อยู่บ้านจักที
ครับ
แต่บาดนี้
นี่ก็บริวารเพิ่นท่านผู้ชม ไปท่านผู้ชม อ่ะ เดี๋ยวมาขอกันครับผม โอเคครับ
ลูกเต้า
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ ทุกท่านนะครับผมนะ วันนี้ก็ท่านผู้ชม ผมก็มาอยู่ที่ศาลเจ้าปู่สำราญ มาเจอแม่แต๋วพอดีนะครับผมนะ มาขอโชคขอลาภเพิ่นนะครับ มาขอของงวดนี้ 16 พฤศจิกายนนี้ 2566 นี้นะครับ อยากจะบอกว่าท่านผู้ชมครับ ถ้าเจอศาลใดใหม่ๆ หรือไปพ้อหม่องใหม่ๆ ที่บ่เคยไปขอเพิ่น หรือบ่เคยถ่ายจักเทื่อเนี่ย มาขอเพิ่นครั้งแรก นี่ อย่างตรงนี้ครั้งแรก อยากจะบอกว่าเลขมักสิเข้าเด้อท่านผู้ชม อันนี้คือไม่พลาดเด็ดขาดนะ ไปขอตรงไหนศาลใหม่ตรงไหน หรือตรงที่สถานที่ใหม่ๆตรงไหนเนี่ยท่านผู้ชม ไม่มีพลาดเลย เลขเข้าตลอด งวดนี้แหละข้อยจะมาขอให้พวกเจ้าเบิ่ง เจ้าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ข่อยแหน่เด้อนะครับ พอดีแม่แต๋วมาพ้อแม่แต๋วพอดีเลยมื้อนี้ พ้อแม่แต๋ว เอาจั่งซี้ เดี๋ยวผมสิให้แม่แต๋วนี่เขย่าเซียมซีซะไป เออ ไหนๆ แม่แต๋วเพิ่นได้อยู่นี่แล้ว มื้อนี้ข้อยก็เตรียมของไหว้ของหยังมาให้เพิ่น พอดีแบบแม่แต๋วเพิ่นไหว้เรียบร้อยแล้ว
ลาไหว้เลยลูก
ครับผมแม่
ลา ขอเพิ่นคักๆโลดลูก
ครับแม่ อึ๊บ เด้อท่านผู้ชมเด้อ แป๊บหนึ่งเด้อ เออ มาใส่นำกันเลยท่านผู้ชม นะครับ ผมก็เก็บดอกไม้ดอกหยังมาอยู่ พอแม่แต๋วบอกว่า เพิ่นบอกว่าอยู่นี่ผู้ใดขอก็สมหวังเด้ สมหวังกันสู่คู่สู่คน
ไปไสมาไสก็ลูกเต้า
แม่น
ลูกหลาน
ก็เดินทางปลอด
ปลอดภัยได้คู่อันคู่แนวล่ะ
ครับ แม่แต๋วก็ว่านะท่านผู้ชมเนาะ พอแต่ขอเพิ่น เพิ่นก็ให้ท่านผู้ชม ของแบบนี้นะท่านผู้ชม สิ่งที่เรามองไม่เห็นเนี่ย ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับ
จ้ะ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ เพราะว่าเรามาขอโชคขอลาภ มาขอสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นที่พึ่งของชาวบ้าน
แม่น
นะครับ เป็นที่พึ่งของชาวบ้าน เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นหมู่บ้านไหน ภาคไหน ที่มีศาล เป็นศาลปู่ตา ศาลพ่อใหญ่แม่ใหญ่ ศาลเจ้าภูมิเจ้าที่บ้านเฮา
ค่ะ
เพิ่นก็สิปกครองรักษา คุ้มครองสู่คู่สู่คนนะครับผม วันนี้อากาศพอดีพอดีเลยท่านผู้ชม อากาศเย็นสบายดีอยู่นะครับ สบาย ไม่ร้อน แต่ว่าที่ศาลปู่เนี่ย เอาตรงนะ บ่ฮ้อนเด้ มันมีลมตลอด
แม่นจ้ะ
มันมีลมตลอด ศาลปู่เพิ่นนี่
สถานที่เพิ่นดี
แม่นครับ นั่นแหละครับผม ผู้ใดเป็นคนบ้านหนองไผ่เด้อครับผม ที่เบิ่งอยู่คลิปอยู่ตอนนี้ แม่แต๋วแล้วก็ได้ออกคลิปนำเด้อนี่
แม่ออกกับแม่ยังหลาย
แม่แต๋วเพิ่นก็ได้ออกคลิปนำเด้อ บ้านหนองไผ่นี่ตำบลหยังแม่
อำเภอ
ตำบล
บ่อพันขัน
บ้านหนองไผ่ ตำบลบ่อพันขัน อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมเนาะ
จ้ะ
เออ ร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ด พุ้นน่ะ เพิ่นก็มาทำความสะอาดท่านผู้ชม แม่แต๋ว เดี๋ยวขอเบิ่งกล้องนี้ก่อน ให้เห็นแม่แต๋วนำ
โอ้ย จะให้เห็นตัวอยากอายดู
<laughs> นี่ครับท่านผู้ชม มาขอโชคขอลาภเพิ่นงวดนี้ แสงมันก็จะเข้าเลยนะท่านผู้ชมนะ แสง โอเคไหม แม่แต๋ว พอดีผมมาพ้อเพิ่นพอดีท่านผู้ชม มาพ้อแม่แต๋วพอดี เดี๋ยวผมขอจุดเลขธูปก่อนเด้อ เพราะว่าลมมันแรง ก็ต้องอาศัยว่า
จุดให้นะลูก
แม่น หมู่เจ้าก็บอกกล่าวเพิ่นเด้อ บอกกล่าวเอา บอกเรื่องราวครอบครัวความสารทุกข์สุขดิบ เป็นจั่งใด บอกให้เพิ่นฟังโลด
เอาเพิ่นฟังโลด
แม่น บอกสู่เพิ่นฟังเลย เพิ่นก็สิให้หมู่เจ้าเอง แต่เพิ่นสิเหลือตน
อยากได้หยังก็ขอเอา
แม่นครับ
ปู่สำราญเพิ่นดีโพดหรอก
งวดนี้น่ะปังแน่นอนแม่นะ
ปังแน่แม่ลูกเอ้ย
จะได้มีเงินใช้จ่ายในครอบครัว เงินไปใช้หนี้ใช้สิน แฮ่งมีหนี้มีสิน แฮ่ง
โอ้ย
ความทุกข์ความยาก โอ้ยเนาะท่านผู้ชมเนาะ จะมาทุกข์มายากแต่ทุกมื้อนี้แหม
แม่นี่กว่าแม่สิมาทำความสะอาดนี่ แม่ว่ามันแม่กรรมหลายแม่ลูก
ครับผม โอ้
<laughs> แม่กรรมหลาย
ครับ
พ่อก็ป่วยติดเตียงแหม แล้วก็บาดนี้ก็ มันบ่มีบางสิระบายหลายก็มา ครับ ระบายก็มีปู่นี่แหล้ว
ปู่ฟังเนาะ
แม่น
ท่านผู้ชม ผมจุดตรงนี้นะครับ
ปู่ก็ซอยก็
จุดตรงนี้นะ
ดีมีแฮงไป
แม่น ไม่ใช่ผม
คอยสำบายใจ
ครับผม แม่แล้วว่าแม่เดมเพิ่นได้มาเฮ็ดศาลอยู่หม่องปู่มาเฮ็ดเพิ่นว่ากรรมหลายพอดี เพิ่นบ่ได้กรรมหลายดอก เฮาก็อย่าไปถือจังซั่นแม่ เฮาก็เอาความสบายใจเฮาพร้อม บ่หยังหรอกปู่ เดี๋ยวเพิ่นเหลือตนเอง
แม่น
ปู่เพิ่นสิเหลือตนอยู่ดอกแม่
ก็ปู่ก็ได้ตนอยู่ก็คอยอยู่ดีมีแฮงไป
แม่นครับ
ตะกี้เจ็บออดๆ แอดๆ
ครับแม่
บัดนี้มาเฮ็ดศาลนี่ปู่ก็คอยดีขึ้นลูก
ครับ เพิ่นก็ให้โชคให้ลาภ
แม่น
ให้มีชีวิตที่ดีขึ้น แม่น บ่ให้เจ็บ บ่ให้ออดแอดนะแม่เนาะ
จ้ะ
ลมท่านผู้ชม ลม แป๊บหนึ่งนะครับ ลมมันแฮง อ่ะ เดี๋ยวผมตั้งนะโมบอกเพิ่นก่อนนะแม่ป้า
เฮ็ดเลยลูก ตามสบาย
ครับผม มาท่านผู้ชม มาขอปู่นำกัน ชื่อว่าปู่สำราญนะครับ ศาลปู่สำราญ กับปู่สำราญนะแม่เนาะ
จ้า
สาธุ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ สาธุ สาธุเด้อ เจ้าปู่สำราญ ลูกหลานหนุ่มอาร์มคนเดิมกับแม่แต๋ว
จ้า
แล้วก็กับเอฟซีทุกๆท่านที่เบิ่งปู่อยู่ตอนนี้ ณ เวลานี้เลยปู่เด้อ มื้อนี้นี่ลูกหลานได้มาพ้อปู่ครั้งแรก มาขอโชคขอลาภปู่ แต่ว่าขอโชคขอลาภก็ขอเลขขอเบอร์ได้ไป คือยังไงล่ะ
จ้า
อยากสิได้สามตัวตรงๆ หรือสองตัวก็ได้ ที่ปู่ที่โปรดผายเมตตาให้เพิ่นได้ หรือแม่แต๋วได้ ให้เพิ่นได้หมดหนี้หมดสิน ให้เพิ่นได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เพิ่นได้ขอปู่ จ้า เด้อปู่เด้อ ความเจ็บไข้ได้ป่วยก็ให้เพิ่นเซาซะ เออ ให้ลูกหลานนี่ไปไสมาไสก็เดินทางตลอดปลอดภัยกับแม่แต๋ว จ้า คือกันที่เพิ่นขออยู่ตอนนี้ หรือเอฟซีทุกๆท่าน
จ้า
เด้อปู่เด้อ มาขอปู่นี่ เลขท้ายสามโตของรางวัลที่ 1 หรือสองโตของงวดวันที่ 16 พฤศจิกายนนี้ 2566 นี่เด้อปู่เด้อ
จ้า
จัดให้เพิ่นสามตัวตรงๆ ปังๆ แบบบ่ต้องกลับ ให้เห็นชัดๆ ปังๆ มื้อนี้ลูกหลานนี่สิมาขอปู่ก็คือเลขธูปที่จุดอยู่ตอนนี้กับเลขเซียมซีสองอย่างที่แม่แต๋วสิเขย่านี่ เอาตรงๆ ตัวใดตัวหนึ่ง หรือให้มันตรงกันไปเลยเด้อปู่เด้อ สาธุ
สาธุ
อันนี้ขอคักๆ ได้ละนี่
สาธุ ลูกหลานมาขอเด้อปู่เด้อ ขอให้โปรดให้ผายเด้อ ให้คน ให้เขาลือเขาซาเด้อปู่เด้อ
แม่นแม่ สาธุ เอาแม่ เขย่าเซียมซี เขย่าทีละไม้ไปก่อน เพราะว่ามันมีตั้งแต่ 0 ถึง 9 แม่น แม่เขย่าทีละไม้เลย
ที่เจ้าทองแม่นางธรณีสิ่งศักดิ์สิทธิ์แม่น อันนี้ก็คือ
แม่แต๋วเขย่าครั้งแรกนะครับท่านผู้ชม นะรถแล้วมาเบิ่งดิแม่ ไหน หมายแรกครับผมเดี๋ยวมาดูกันครับ หมายแรกแม่แต๋วนะครับเขย่าได้หมายเลข7ครับผม โอเคครับ เขย่าทีละไม้โอเคแม่
พระเจ้าอยู่ที่ลูก
เขย่าอีกครับเอา3ไม้ครับแม่ ทั้งหมด3ไม้ ได้เลยหมายเลข7 7เด้อ ว่าแน่ได้เพิ่นอาจจะนำโชคนำลาภมาให้มุเจ้า หมายที่2
เอา
เอ้า7อีกแล้วท่านผู้ชม เอาละว่าเนี่ยอาจสิมาเบิ่นแม่ <laughs> ว่าเนี่ยแม่อาจสิมาเบิ่น ท่านผู้ชม ต้อง7เด้อ77หรือ11ก็ได้นะ7กับ1ตัวเดียวกัน ลดแล้วครับผม776ครับผมเฮ้ยสวยนะครับ776หรือ779 116หรือ119เพราะว่า7กับ1ตัวเดียวกัน แม่นท่านผู้ชมตามนั้นเนาะ โอเคครับแม่สาธุสาธุน้ำครับ
จ้าถูกขอให้ถูกเด้ออีปูเอ้ย
นะครับท่านผู้ชมก็คือแม่แต๋วนะครับเพื่อนก็ได้มาทำความสะอาดอยู่หมู่นี้แม่มาทำดูบ่
มาดูอยู่ลูก
มาดูอยู่บ่แม่
มา คัน
เอาเดี๋ยวต้องที่แม่นั่งมานี่ดิให้หันหน้าไปทางคนไหน FC เพิ่นเห็นแม่ดิ นี่ครับแม่แต๋วนะครับผมเนาะ แม่แต๋วเพิ่นบอกว่าเพิ่นก็มาดูอยู่ปกติมาดูเอาแม่ได้มาทุกมื้อบ่
ก็บ่ค่อยได้มาทุกมื้อก็เดี๋ยวนี้แม่ก็มา ทุกมื้อก็ว่าได้เพราะ
ครับ
มันสกปรกแฮงแม่เลยมากวาด มากวาด
แม่เฮ็ดจังซี่แม่บอกว่า ดีนะ ดีเลยมาดูแลศาลมาดูแลให้ปู่ให้นี่ ผมว่าเป็นเรื่องที่ดีมากเด้สักมื้อนึงเพิ่นต้องเหลือตนแม่
แม่นลูก
แม่บางว่างบางว่างแม่มาทำความสะอาดนี่เด้อ
จ้า
บางว่างแม่ถ้ามีลอตเตอรี่จับสักใบเด้อ
จ้า
บางว่างเด้อห้าเพิ่นสิโปรดภัยเมตตาให้แลถึงรางวัลที่1
แม่น
ห้าปู่เพิ่นสิเหลือตน
แม่นอยู่
แม่ก็ ขายนี่ปกติไป เฮ็ดบ่แม่นว่าเฮ็ดบ่แม่นว่ามาเฮ็ดปูเนี่ยบ่แม่นว่ามาเฮ็ดศาลปูเนี่ยเฮ็ดอยากได้ถือรางวัลที่1บ่แม่นเด้
บ่
เฮาเฮ็ดด้วยใจ
แม่น
ผมเนี่ยเวลาผมมาขอเนี่ยผมบ่ได้มาหวังเพิ่นเด้
แม่น
ผมมาด้วยใจ
แม่น
มาหาศาลปูมาหาผมก็มาหาด้วยใจนะครับท่านผู้ชมมาด้วยใจบางทีผมไม่ได้มาลบหลู่คือจังเอาถ้าว่าผมมาลบหลู่ไม่เคารพสถานที่ถามแม่แต๋วได้เลย นะมาแม่แต๋วนี่ยังผมมาวันนี้
แม่น
ถ้าผมมาลบหลู่ผมก็ต้องมาเว้าบ่ดี
แม่น
มาหันมาหนีโอ้ยบางทีจังซั่น ผมเพราะอะไร เล่นอีหยังบ่เล่นไปเล่นกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แม่บ่เห็นนี่อย่าเล่นเด้อท่านผู้ชมเด้ออย่าเด็ดขาดเด้อครับ
แม่น
คือทุกสถานที่ที่ผมไป ขอศาลตามต่างๆทุกที่ที่ไปขอมาเนี่ย ไม่มีคำว่าเล่นนะครับ
แม่น
ไอ้ว่าเรื่องตลกหัวน่วมวลกับเป็นอีกเรื่องนึง
แม่นลูก
เรื่องส่วนขอกับส่วนขอนะครับท่านผู้ชมนะครับกับที่ศาลแต่ละต่างๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
อืม
ภูมิเจ้าที่ภูมิเจ้าบ้านศาลปู่ตาเกิดผลของพ่อใหญ่บ้านเฮา
จ้ะ
แต่ละหมู่บ้านที่บ่คือกัน เพราะว่า ความศรัทธาของหมู่บ้านเพิ่นสิศรัทธาจังซี่
จ้ะ
นะแม่เนาะ
แม่น
แต่ว่าแต่ละภาคภาคหมู่บ้านแต่ละที่คือกันเพราะมันทางอีสานที่กัน
อืม แม่น
แต่ละบ้านเนี่ยเขาจะมีศาลมีปกปักรักษาหมู่บ้าน คุ้มครองลูกหลาน ลูกเต้าเล่าหลาน
จ้ะ
ลูกในบ้านนอนสวนนั่นแหละนะนั่น
แม่น
นะครับเพิ่นก็สิเป็นจังซี่ยังแม่เตี๋ยวเพิ่นมาทำความสะอาดนี่ก็ มาด้วยใจถึงผมถึงแนะนำแม่บอกว่า จัดลอตเตอรี่สักใบหนึ่ง
อืม
ชุดหนึ่งก็ได้สักใบหนึ่ง
แม่
เอาให้จับให้เอาไว้ทุกงวด ทิ้งไว้ทุกงวด
อืม
แต่ละใบ เดี๋ยวเพิ่นสักมือหนึ่งเพิ่นก็ต้องไปจับใส่ให้แม่เดี๋ยวอยู่ไหนหรือเพิ่นจับใส่ให้ท่านผู้ชมก็ได้
แม่น
ทิ้งไว้ทุกงวด
อืม
ถือว่า ถ้ามันสิได้มันสิบินมาคือจังนกเจ้าเอง
อืม
มันบ่ยากดอกแม่
แม่นอยู่ลูกอืม
คนเฮาอ่ะบ่ยาก ขนาดนอนอยู่เฮียนซื่อๆเนี่ย พออย่างนึงถือว่าถือจักล้าน6 ล้าน
อืม
นอนอยู่เฮียนซื่อๆลอตเตอรี่ยังไปหานี่เอาซะสักขอเหลือใบเดียว
อืม อืมก็เอาติลูก <chuckles>
ก็ได้อีหลีได้รางวัลที่หนึ่ง นี่แหละแม่คนเฮามันสิได้มันบ่ยาก
อืม อืม
ถ้าปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนี่ถ้าเพิ่นสิเหลือตนนี่บ่ยากท่านผู้ชม
อืม
ยังท่านผู้ชมคือกัน ถ้าเพิ่นสิเหลือตนนี่เพิ่นก็ให้หมู่เจ้าเห็นเลย ให้ง่ายๆนะครับขอให้คิดดีทำดีหรือว่า
อืม
ทำแล้วเราสบายใจ
แม่นแม่นสำบายใจลูก
นะแม่เนาะ ทำแล้วเราสบายใจ
แม่มาปัดมากวาดจั่งซี้แม่ก็สำบายใจ
สบายใจนะแม่มันโล่งเนาะ
แม่ มันโล่งแบบหันใจก็อิ่มแล้วก็ว่านี่มันก็สำบายใจแหมลูก
มันโล่ง แม่น คือคล้ายๆคือจังเฮาแบบ
คือเรายกอิหยังออกจากอกเราแหมลูกอืม
ยกออกจากอก ถ้าเฮาได้เฮ็ดความดีเฮ็ดหยังแบบสบายใจเฮานี่มันสิโล่งเลย
อืม แม่น แม่นมันสิหันใจอิ่มแล้วเราย่างไปไสจั่งซี้เราก็ดีใจแบบมันภูมิใจเจ้าของว่าเจ้าของเฮ็ดจั่งซี้แล้ว
นะครับ ครับ
มันสะอาดหูสะอาดตาเจ้าของแหมลูก
แม่น ครับนะครับ
อืม
ผู้ใดอยู่บ้านหนองไผ่ตำบลพะวันขันอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด ถ้าเห็นนี่เจ๊แจ๋วเด้อเพิ่นมาถ่ายพอดีท่านผู้ชม ผมได้ยินมีคนมาบอกว่าหนุ่มอาร์มคือบ่ไปถ่ายบ้านหนองไผ่แน่บ้านหนองไผ่เพิ่นมีศาล
บ่
ผมเขาว่าศาลก็ใหญ่อยู่เด้เขามาถึงกับศาลใหญ่อีหลี
อืม
ศาลก็ใหญ่เด้บัดนี้ผมก็ว่า เพิ่นมีศาลอยู่บ่แต่ว่าศาลปู่ตาหรือผมก็บ่ฮู้นะผมว่าอาจจะเป็นศาล ส่วนใหญ่หมู่บ้านเนี่ย เขาจะมีศาลอยู่กลางบ้านเนาะตะกี้เนาะ
จ้ะ จ้ะ
เขาจะมีศาลก็เป็นรูปประหลัดขิกเป็นว่าตะกี้เนาะที่เป็นรูปประหลัดขิกรูปไม้ไหม
อืม อืม อ๋อ
เป็นศาลหลักเมืองกลางบ้านไหม
อา
ส่วนใหญ่อยู่กลางหมู่บ้านหน่อยเด้ที่ว่ามีศาลแบบนี้มีศาลอยู่นอกบ้านแน่หรืออยู่ทงแน่หรือว่าสิมีรูปปั้นปู่แน่แต่ว่าที่จริงแล้วเนี่ยถ้าเอาตรงนั้นก็อยากได้รูปปั้นปู่นะเพราะว่าเพิ่นมีฐานพอดี
จ้ะ อืม อืม
จริงๆนะ
จ้ะ
อยากได้รูปปั้นปู่สำราญเนี่ยท่านผู้ชมเดี๋ยวเอาตรง
อืม
ถ้าปู่อยากได้รูปปั้นปู่ บอกปู่อยู่ตอนนี้แล้วนี่
จ้า
ผมบอกต่อหน้าปู่เลย
เออ
ถ้าปู่อยากได้รูปปั้น อันนี้เว้าเป็นสักขีพยานซอยกันเด้อ
จ้า
งวดนี้ต้องให้ เดี๋ยวจะเอารูปปั้นมาเลย
อยากได้บ่ปู่ คันอยากได้ก็
ถ้าปู่อยากได้งวดนี้
เด้อ
สิเอาให้เลยปู่ งวดนี้ล่ะ สิจัดให้เลย
ตรงๆ เลยเด้อปู่เอ้ย
แม่นท่านผู้ชมนะครับ สิจัดให้เลย ถ้างวดนี้ให้เข้าตรงๆ หรือสองตัวก็ได้
เออ
ท่านผู้ชมฟังเด้อนะแม่เนาะ
จ้า
จัดให้เลยรูปปั้นปู่ เพราะว่าเพิ่นมีฐานเรียบร้อยแล้ว
จ้า มีฐาน
ฐานแล้ว
รองรับไว้แล้ว
เอาปู่มาวางไว้เลย แล้วก็เอิ้นชาวบ้านเพิ่นมา ผู้ใหญ่บอกผู้ใหญ่บ้าน
ผู้แม่จำเพิ่น
เอิ้นมา เออ ผู้แม่จำเพิ่นเอิ้นมา เอาปู่มาสิงสถิตหม่องนี้
เอิ้นเพิ่นมาอันเบิ่งมาและแยง
ตกใจหมด <laughs> ผมก็อีก โอ้ยเนาะ นะครับ เนี่ย กลางเว็นก็ยังตกใจเลยท่านผู้ชม เออ แต่กลางคืนนี่ก็อีกแบบหนึ่ง เดี๋ยวไม่แน่ ถ้าปู่รอดูงวดนี้ก่อน ถ้าปู่ให้ ก็คือถ้าไม่ใช่ว่ามาขอปู่แค่ครั้งสองครั้งสามครั้งเลย ไม่ใช่เลย ไม่ใช่ว่าขอครั้งเดียว โอ้ย ผมบ่ให้ถืกหรอก บ่แม่นเด้ เดี๋ยวเขาสิมาขอเรื่อยๆ เพิ่นก็ต้องให้สักมื้อหนึ่ง
แม่น
สักมื้อหนึ่งนะครับท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเรามาดูเลขธูปดีกว่า เลขธูปเนี่ยไหม้หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวกับแม่แต๋ว แม่แต๋วเขย่าเซียมซีได้มา 774 เนาะนะครับผมนะ ก็อย่าลืมกดติดตามกันแล้วกัน หนุ่มอาร์มคนเดิมนะครับ ทางช่อง YouTube นะครับผมนะ ก็ถึงบอกไว้ว่าอย่าพลาดเด็ดขาดเลย ถ้าเจอศาลใหม่ตรงไหนใหม่ๆ เลขมักสิเข้านี่คือเรื่องจริง
จ้ะ
อีหลีได้แม่
แม่น
เพราะเวลาผมไปขอศาลใดใหม่ๆเด้อ อยู่ในคลิปอะผมอะ เลขเพิ่นสิเข้า งวดที่แล้วผมไปขออยู่หม่องหนองฮี
บ่
ศาลใหม่ ได้มา 939 มันออก 663 9กับ 6 กับ 9 ตัวเดียวกัน
แม่น
มันให้ตรงๆเลยเลขธูป
เออ
งวดนี้แหละที่นี่แม่ที่อยู่นี่ งวดนี้จัดเลย 774 ก็เลขธูป ไปท่านผู้ชม เดี๋ยวไปดูเลขธูปครับ โอเคครับ ครับท่านผู้ชมนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูเลขธูปนี่แม่แต๋วเห็นปะ เห็นหน้าเพิ่นไป ชมหน้าเพิ่น แม่แต๋วนี่แหละครับผม บ้านหนองไผ่เด้อ ผู้ใดฮู้จักยายแต๋วนี่ <laughs> นะครับผม อ้าว ได้มาแล้วนะครับท่านผู้ชมนะ ได้มาแล้ว กับศาลเจ้าปู่สำราญนะครับท่านผู้ชมนะ เลขธูปนะครับ เลขธูปได้มา อ้าว อีหยังนี่ ได้มา 845 ถ้าบ่ 845 ก็เป็น 345 สวยใช่ไหม เลขสวยงามเลย เลขสวยท่านผู้ชม 845 หรือ 345 นี่แหละครับ
สวยดี
เออ สวยดีท่านผู้ชม อู้ งามงามงามท่านผู้ชม ไม่ 845 ก็ 345 ครับ เพราะว่ามันจะดูเหมือน 8 ก็ว่าได้ แต่ที่จริงหัวกลางๆ มันขาดนิดนึง มันกลายเป็น 3 นะครับ ถ้าไม่ 845 ก็ 345 ท่านผู้ชม งวดนี้ปังแน่นอนท่านผู้ชม เพราะว่าถ้ามาเจอศาลใหม่ทีไร เลขเพิ่นมักสิให้เข้าเด้ท่านผู้ชม เพิ่นให้โชคพร้อม อีหลีแทบสิบ่พลาดเลย ศาลใหม่นี่เลขแทบบ่พลาดแม่
อืม
นะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมนะ ก็เห็นกันแล้วนะครับ กับศาลเจ้าปู่สำราญนี่เพิ่นกะที่มาไหว้อย่างที่ท่านผู้ชม เป็นรูปปั้นรูปน้อยอยู่ แต่ว่ารูปปั้นปู่เยอะองค์ใหญ่ยังไม่มี เดี๋ยวไม่แน่ปู่จะให้งวดนี้แหละ ถ้าปู่เพิ่นให้ถืกงวดนี้ เข้างวดนี้ แสดงว่าเพิ่นต้องการองค์ปู่
แม่น
แม่นบ่แม่
จ้า
แม่แต๋วเพิ่นว่าแม่นแน่นอนนะครับผมท่านผู้ชมนะ โอเคครับ ขอบคุณแม่แต๋วด้วยครับผมเด้อ ขอบคุณแม่มากๆด้วยครับผม
จ้า
นะครับท่านผู้ชมนะ โอเคนะครับ นี่แหละครับผม คือศาลเจ้าปู่สำราญ หนุ่มอาร์มคนเดิมก็มาถ่ายมาทำให้แล้ว มาตามให้แล้ว นี่เห็นปะ เห็นโพนเพิ่นปะท่านผู้ชม ป๊าด โพนเอียงคือสิมาใหญ่แท้แม่ ใหญ่นะแม่เนาะ เอาท่านผู้ชมครับ โอเคครับผมนะครับ หนุ่มอาร์มคนเดิมกับแม่แต๋วนะครับเนี่ย แม่แต๋วเพิ่นก็ยังทำความสะอาดที่เก่าเห็นปะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้า EP หน้า ว่าจะไปสถานที่แห่งไหน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามก็แล้วกัน และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดในการชมคลิป หรือในการแจ้งเตือนคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ โอเคนะครับผมนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้ว เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับผมนะ แล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม โชคดีครับ เฮงๆ รวยๆ ครับผม สวัสดีครับ กับศาลเจ้าปู่สำราญครับผม สวัสดีครับ